ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เราจัดส่งนะครับ ตัวคาดติดรถไถนะครับ เป็น นิวฮอลแลนด์นะครับ TT 3.40 นะครับ ก็ลูกค้านะครับอยู่ บ้านผาสุกนะครับอำเภอโคกสูงนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับ สั่งคราดติดรถไถนะครับ ก็เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ เรามาติดตั้งให้ลูกค้าถึงบ้านนะครับผม ก็โครงผานตัวนี้นะครับเป็นโครงผาน CMT นะครับนี่ครับ โครงผาน CMT นะครับ ตัวใบผานเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูจากลักษณะยังไม่ได้โดนรอยไถเลยนะครับ ก็โครงผานนะครับกับคลาดติดรถไถของเรานะครับ เราจัดเตรียมอุปกรณ์มา ตรงรุ่นนะครับ สามารถจับยึดได้เลยไม่ต้องเชื่อมหรือดัดแปลงเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับ แล้วก็ถ่าย วิธีการจับยึดให้ดูนะครับครับก็ ตำแหน่งการจับยึดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโครงผาน CMT นะครับ โครงผาน CMT นะครับ ด้านหลังตัวนี้จะไม่มีในส่วนของสันกระดูกนะครับนี่ จะมีดามเฉพาะตรงบริเวณข้อต่อตรงนี้นะครับนี่ จะมีดามเฉพาะตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตั้งนะครับ แล้วก็จับ น็อตยึดนะครับ แล้วก็ ตั้งในส่วนของระยะฟันนะครับ ให้กับลูกค้าคร่าวๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผาน 5 ผาน 6 นะครับ เราก็สามารถผลิตให้ได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ 0887478136 นะครับ ก็เราสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งกันเลยนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็เล็งตำแหน่งตรงนี้นะครับนี่ ครับ สามารถจับ น็อตยึดได้เลยนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ ไม่มีสันกระดูกแบบนี้นะครับ เราก็ เอาฝั่งที่ผมเชื่อมเหล็กมาเพื่อจะยึดกับติดกับสันกระดูกลงมาด้านล่างนะครับ ก็ด้านบนก็จะประกบเหล็กแบบนี้เลยนะครับนี่ ใส่แหวนใส่น็อตนะครับ แบบนี้ครับนี่ ครับ เราก็สามารถจับยึดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบ24 นิ้วนะครับ ทีมงานเราลงให้ดูนะครับ นี่ครับ ลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ในการตั้งฟันนะครับ เราก็สามารถปรับระดับฟันได้นะครับ4ตำแหน่งนะครับนี่4ตำแหน่งที่เราจะปรับนะครับ ว่าจะให้ฟันตั้งหรือฟันนอนนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะปรับอยู่ในตำแหน่ง รูที่3ไว้ให้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราอยากให้ฟันมันลงเยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถขยับรูนะครับรู2ฝั่งซ้ายรู2ฝั่งขวาก็ต้องอยู่รู2นะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ไม่ชนกับตัวเวทขี้เมานี่คือโอเคแล้วนะครับ ก็ในส่วนความกว้างตัวนี้นะครับ เฉพาะระยะฐานตัวนี้นะครับ180เซนติเมตรนะครับแล้วก็บวกนะครับตัวนี้นะครับที่เรา slope เนี่ย เอียงตามองศาของรถเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก10เซนนะครับทั้งหมดก็190เซนติเมตรนะครับน้ำหนักนะครับที่รถนะครับรุ่นนี้รับได้นะครับก็ อยู่ที่55กิโลนะครับน้ำหนักในส่วนของตัวคลาดนะครับก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ ใบผานใหญ่กว่านี้ ตัวนี้ใบผาน24นิ้วนะครับถ้าเป็น26นิ้วนะครับไซส์ของคาดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามขนาดของใบผานนะครับตัวนี้ใบผาน6เนี่ย ดีเลยนะครับคาดแตกง่ายนะครับเพราะว่าระยะห่างของใบผานเนี่ยมันถี่นะครับมันถี่ก้อนไถก็จะเล็กนะครับ ก็สามารถคาดแตกได้ง่ายกว่าผาน ที่เป็นผานบุกเบิกนะครับก็ ในส่วนลูกค้าที่สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าผานบุกเบิกสามารถติดได้ไหมนะครับติดไม่ได้นะครับ ติดได้แต่ว่าต้องไถ เขาเรียกดินทรายนะครับดินทรายก็ไถหลายๆรอบหน่อยนะครับ ก็คุณแม่ที่ผมทำให้อยู่อุดรเนี่ยคือ เมื่อก่อนแกเอาขอนไม้ไปติดนะครับมันก็ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ ถ้าแกเอาขอนไม้ติดแล้วมันได้ผลแสดงว่าติดคาดต้องได้ผล แน่นอนนะครับผมก็เลยให้แกวัดโครงผานวัดอะไรมาให้นะครับเพื่อจะทำตำแหน่งจับยึดขึ้นงานใหม่ทั้งหมดนะครับก็ตัวนั้นก็สามารถติดได้นะครับหรือใครอยากจะได้เป็นผานบุกเบิกไม่มีผานพวนผาน5ผาน6ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับเบอร์โทร 0887478136 แต่ต้องถ่ายรูปผานมาให้ผมดูนะครับแล้วก็ วัดระยะการจับยึดทั้งหมดนะครับ เนาะมาให้ผมดูมันถึงจะขึ้นงานได้มันถึงจะจับยึดได้นะครับไม่เหมือนกับรุ่นทั่วไปนะครับรุ่นทั่วไปเนี่ยโครงผาน CMT โครงผาน NASA โครงผานตาช้างเนี่ยมันสามารถจับยึดได้เลยเพราะว่าผมมีต้นแบบอยู่นะครับก็จะไม่ได้ดูอะไรมากมายนะครับนอกจากดูแค่ลักษณะใบผานนะครับแค่นั้นนะครับผมครับขึ้นนะครับ ตัวนี้วางลงนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พับขึ้น นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับเราไปไหนมาไหนไม่ต้องถอดออกนะครับก็จะพับขึ้นอยู่แบบนี้เลยนะครับในส่วนฝั่งนี้ก็จะมีนี่ครับสปริงซ้ายขวาที่กดอยู่นะครับเนาะ ก็อยู่แน่นอนนะครับวิ่งไปไม่ร่วงลงคืนแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ยกผานไถขึ้นดูนะครับว่าเบสขี้เมาเนี่ยมันจะขยับลงมาหาฝั่งของคาดเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเป็นตัวที่ลูกค้านะครับติดไปแล้วมันชนตัวนี้นะครับก็ให้เราสังเกตว่าไอตัวคัดท้ายเราเนี่ยมันสึกไหมนะครับถ้าเป็นผานใหม่ๆแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยตัวคัดท้ายมันจะสึกแล้วมันจะร่วงลงมานะครับตกลงมาหาไอตัว คาดนะครับ เราก็สามารถปรับตัวนี้ขึ้นมาอีกก็ได้นะครับหรือจะเดินหน้าคาดไปอีกก็ได้นะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทีมงานวางลงนะครับแล้วก็ไปยกผานไถขึ้นดูนะครับว่า เบสขี้เมาเนี่ยมันจะตกลงมาเยอะแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับผม ใบผาน24 นิ้วนะครับ เป็นโครงผานของ CMT นะครับ ครับ เนี่ย เห็นไหมยกขึ้นมัน จะร่วงลงมานิดนึงแต่ว่าไม่โดนนะครับเพราะว่าระยะเนี่ยเราตั้งมาดีแล้วนะครับผม แล้ววางลงเบาๆนะครับ ครับเห็นไหมครับพอวางลงปุ๊บมันจะห่างออกเลยนะครับพอมันจะห่างออกนะครับเนาะให้เราสังเกตดูนะครับแค่นี้ครับเวลาตั้งนะครับ ก็ในส่วนของ ตัวที่ผมงอฟันมาเนี่ยคือจะให้มันนอนกับดินก่อนนะครับมันจะไม่ได้แทงดินก่อนเลยนะครับมันจะช่วยรักษาระดับขาสองขาเนี่ยไม่ให้เสียศูนย์ ให้เราใช้งานได้ นานที่สุดนะครับ ให้เราใช้งานได้นานที่สุดนะครับตัวนี้ก็นี่ครับอยู่ในมาตรฐานเลยถ้าเรา เดินหน้าไปนะครับ คาดมันก็จะเด้งขึ้นนะครับถ้ามันเจอดินแข็งๆนะครับมันก็จะพับขึ้นได้โดยอัตโนมัตินะครับก็ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้แทนโรตารี่ได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์นี่0887478136 หรือจะ add ไลน์นะครับแล้วก็ส่งรูปผานไถมาให้ผมดูก็ได้นะครับว่าราคาพร้อมจัดส่งเท่าไหร่นะครับเราจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับ